สวัสดีค่ะ ช่วงนี้สถานศึกษาแต่ละแห่งก็คงจะกำลังจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือที่เราเรียกว่า SAR นะคะ วันนี้สน.Chuleekorn Maikhiaw ก็จะมาเสนอแนะวิธีการจัดทำ SAR ค่ะ เรามาดูนะคะว่าเราควรมีองค์ประกอบอะไรยังไงบ้าง SAR นะคะ ก็สิ่งที่เราต้องเขียนสะท้อนออกมาเนี่ย ก็คือจะเป็นภาพความสำเร็จของการดำเนินงานของสถานศึกษาตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา ภายใต้บริบทของสถานศึกษาของตนเองนะคะ ว่ามันทำไปแล้วได้ผลยังไง นั่นเองนะคะ พูดสั้นๆ หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูนะคะว่าสิ่งที่ SAR จะต้องตอบคำถามเนี่ยคืออะไร สิ่งที่ต้องตอบก็คือต้องตอบให้ได้ว่าคุณภาพสถานศึกษาของเรานั้นที่เราพัฒนามามีคุณภาพระดับใด แล้วก็เรารู้ได้ยังไงว่ามันมีคุณภาพระดับนั้น เรามีเอกสารหลักฐานข้อมูลอะไรมายืนยันนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ต้องมีแนวทางในการที่จะพัฒนาให้มันเพิ่มขึ้น เราควรที่จะทำอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น สามคำตอบตรงนี้จะต้องปรากฏในการทำ SAR นะคะ เรามาดูนะคะว่าระดับคุณภาพของสถานศึกษาที่ว่าต้องตอบให้ได้ว่าสถานศึกษาเรามีคุณภาพระดับใดนั้น มันมีกี่ระดับ การกำหนดระดับคุณภาพภายในของสถานศึกษาเราในการประเมินคุณภาพภายในมี ห้า ระดับนะคะ ก็คือตั้งแต่ระดับกำลังปานกลาง เอ่อ กำลังพัฒนาปานกลาง ดี ดีเลิศ แล้วก็ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วส่วนประกอบหลักของ SAR นะคะ ก็ขออธิบายเป็นสองส่วนหลักๆที่ต้องมีนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นบทสรุปของผู้บริหารที่อยู่ด้านหน้าของเล่ม SAR แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นข้อมูลผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาคือข้างในของเล่ม SAR ทั้งหมดนะคะ มาดูนะคะว่าแต่ละส่วนควรที่จะประกอบด้วยมีข้อมูลอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วนที่หนึ่งในการบทสรุปผู้บริหาร ก็ในส่วนนี้สถานศึกษาต้องเขียนให้กระชับรวบรัดนะคะ มีหลักฐานที่ชัดเจนกระทัดรัดนะคะ ตรงส่วนนี้ก็คือต้องมีข้อมูลสารสนเทศที่ชัดเจนสั้นๆนะคะ ตรงหน้านี้ก็จะประมาณ สองถึงสาม หน้านะคะ ก็คือสั้นๆ แล้วก็ยังมุ่งตอบคำถาม สาม คำตอบ สาม คำถาม เหมือนที่อธิบายเมื่อกี้นะคะ คือระดับคุณภาพ หลักฐานที่ยืนยันว่าเราได้คุณภาพระดับใด แล้วก็แผนพัฒนาให้สูงขึ้น หรือถ้าสำหรับโรงเรียนที่มีคุณภาพที่สูงอยู่แล้วนะคะ เราก็ตรงนี้เราก็จะใช้ว่าคำว่าแผนที่จะพัฒนาให้มีคุณภาพที่ต่อเนื่องยั่งยืนยังไงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นส่วนที่หนึ่งในส่วนของบทสรุปผู้บริหารตรงนี้แล้วนะคะ ส่วนที่อยู่ในเล่มก็จะประกอบด้วยข้อมูลหลักๆก็คือจะมีข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา แล้วก็ผลของการประเมิน สรุปผลการประเมินและแนวทางของการพัฒนานะคะ จะแล้วก็ตบท้ายด้วยภาคผนวก จะเป็น สี่ ตอนหลักๆนะคะ ในส่วนของข้อมูลพื้นฐานตรงนี้นะคะ ข้อมูลพื้นฐานก็จะบอกถึงข้อมูลพื้นฐานที่ประเด็นสำคัญเป็นสารสนเทศของโรงเรียนนะคะว่าโรงเรียนเราตั้งที่ไหน เราจัดการเรียนการสอนระดับใดถึงระดับใดนะคะ มีจำนวนเด็กของแต่ละระดับชั้นเท่าไหร่ มีบุคลากรแต่ละระดับชั้น หรือว่าแต่ในระดับการศึกษานี้เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นการนำเสนอผลการประเมิน ตามมาตรฐานของแต่ละระดับการศึกษานะคะ ซึ่งในอย่างเช่นระดับประถมวัยใช่ไหมคะ เราก็จะนำเสนอมาตรฐานที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นพื้นฐาน ในส่วนของมาตรฐานของประถมวัยมาตรฐานที่หนึ่ง เราก็จะบอกระดับคุณภาพ หลักฐานที่สนับสนุนว่าเราเราได้ระดับคุณภาพนั้นเท่าไหร่ ตามผลการประเมินของเรานะคะ แล้วก็จุดเด่นจุดควรพัฒนา แล้วก็แนวทางการพัฒนาให้สูงขึ้น หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งระดับ หรือว่าถ้ากรณีที่สูงเหมือนที่สนว่าเมื่อกี้ก็คือจะทำกิจกรรมโครงการอะไรเพื่อให้มีคุณภาพที่ต่อเนื่องนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นบทสรุปของแนวทางการพัฒนานะคะ ตรงส่วนนี้การนำเสนอจะต้องสะท้อนภาพการทำงานของสถานศึกษาของตนเองให้ชัดเจนนะคะทำอะไรผลเป็นยังไงนะคะ โดยเฉพาะในหัวข้อของหลักฐานและผลงานสนับสนุนตรงนี้นะคะอ่ะส่วนภาคผนวกที่ควรที่จะมีนะคะ ก็จะเป็นหลักๆก็จะมีประกาศมาตรฐาน ประกาศค่าเป้าหมาย คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประเมิน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในการจัดทำ SAR แล้วก็ผลงานของโรงเรียนในรอบปีที่ผ่านมา ในส่วนของผลงานของโรงเรียนที่ในรอบปีที่ผ่านมาเสนอแนะนะคะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแนบภาพหรือ เกียรติบัตรทั้งหมดลงไปนะคะ เราก็คือเขียนเป็นเรียงออกมานะคะ เป็นสรุปเป็นออกมาว่าสถานศึกษา ในภาพของโรงเรียนเราได้รางวัลอะไร ผอ.หรือผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลอะไร ครูได้รางวัลอะไร แล้วก็นักเรียนรับอะไรก็พอนะคะ ส่วน เอกสารหลักฐานอื่นๆเนี่ยเราก็คือจัดนำเสนอไว้กับแฟ้มของโรงเรียนนะคะ ไม่ต้องใส่เข้าไปในเล่ม เพราะมันจะทำให้ ให้เล่มเราหนาเกินไปนะคะ แล้วก็ตกท้ายควรที่จะมีความเห็นชอบ ของคณะกรรมการสถานศึกษาในการจัดทำ SAR ครั้งนี้หรือหรือว่าการรายงานผลการประเมินตนเองของครั้งนี้ด้วยนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะสนมีตัวอย่างของการจัดทำ ผลการประเมินตนเองที่ ได้ได้รับ คำชมจากคณะกรรมการ หรือว่าสมสนะคะว่าชัดเจนนะคะ ก็คือตรงนี้จะมีของโรงเรียนบ้านม่วงสามปีนะคะนี่คือบทสรุปผู้บริหาร ก็จะมีข้างหน้าเห็นไหมคะก็จะนำเสนอ ของ ข้อมูลพื้นฐานหลักๆว่าโรงเรียนจัดการศึกษาระดับใด นะคะ แล้วใครเป็นผู้บริหาร มี ครู กี่คน นะคะแล้วก็นักเรียนแต่ละระดับชั้นมีเท่าไหร่บอกแค่นี้ค่ะไม่ต้องเยินเยอะนะคะและหลังจากนั้นก็จะบอก ผลการประเมิน ในภาพรวมของแต่ละระดับที่เราจัด คือนั่นก็คือระดับปฐมวัยว่ามีคุณภาพระดับใด และ ก็บอกระดับคุณภาพ ของแต่ละมาตรฐาน นะคะ พร้อมกับบอกหลักฐานยืนยันหรือว่า อะไรมันผลประเมินมันเป็นยังไงเราถึงถือว่าเราได้คุณภาพระดับนั้นนะคะ เห็นไหมคะอ่าถ้าเกิดมีรางวงรางวัลเราก็ใส่เข้าไปในผลการนำเสนอตรงนี้ได้เลยนะคะ นำเสนอให้ครบทุกมาตรฐานนะคะทั้งสามมาตรฐาน หลักๆก็คือผล ของการประเมินและก็รางวัล ที่ได้รับนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นจุดเด่นจุดควรพัฒนาและก็แผนพัฒนาเพื่อให้ มีคุณภาพที่สูงขึ้นหรือว่าคงสภาพนะคะ หลังจากนั้นก็นำเสนอระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะภาพรวมว่าได้ระดับคุณภาพ เท่าไหร่ และ นำเสนอแต่ละมาตรฐานว่าได้คุณภาพเท่าไหร่มี หลักฐานหรือผลการประเมินเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะนำเสนอไปนะคะ จะเห็นว่าการนำเสนอตรงนี้จะต้องเป็นข้อความในเชิงที่เห็นภาพนะคะ หรือวัดได้นั่นเองนะคะ คืออย่างมาตรฐานที่หนึ่งกับมาตรฐานที่สามเนี่ยบอกเลยว่ามีนักเรียนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ที่ทำอะไรได้ ครูร้อยละเท่าไหร่ที่ทำอะไรได้นะคะ แล้วก็ส่วนมาตรฐานที่สองเนี่ยก็จะเป็นนำเสนอของผู้บริหาร ก็จะบอกว่าทำอะไรมีอะไรนะคะ ตามประเด็นการพิจารณาค่ะ ก็จะเป็นข้อความที่ชัดเจนไปเลยนะคะว่าโรงเรียนของเราทำอะไรนะคะ แล้วก็เกิดผลเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือประเด็นหลักของการเขียน SAR ที่สะท้อนภาพนะคะอ่าคราวนี้เรามาดูนะคะว่าข้างในเล่มหรือว่าองค์ประกอบที่สองใน SAR มีเป็นยังไงนะคะอ่าในแรกๆก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษานะคะ ก็นำเสนอไปนะคะ ข้อมูลพื้นฐานด้านบุคลากร ผลประเมินต่างๆที่ผ่านมานะคะ ก็นำเสนอไปนะคะอ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาของแต่ละระดับชั้นนะคะ อันนี้อย่างโรงเรียนม่วงสามปีเราก็จะนำเสนอระดับประถมวัยก่อนนะคะ บอกภาพรวมแล้วก็ถึงจะเป็นแต่ละมาตรฐานนะคะ หลังจากนั้นก็พอเสร็จแล้วถึงเป็นของขั้นพื้นฐานนะคะะตรงนี้จะเริ่มมีความละเอียดมากกว่าตรงบทสรุปผู้บริหารนะคะ จะเห็นว่าในภาพรวมประถมวัยของโรงเรียนนี้ เขาประเมินตนเองระดับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมตรงนี้มาจากไหน ก็คือมาจากการพิจารณาผลการประเมินแต่ละมาตรฐานของระดับการศึกษาประถมวัยใช่ไหมคะ เพราะการประการประเมินรอบนี้เป็นแบบ holistic เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อแต่ละมาตรฐานอยู่ในระดับยอดเยี่ยมในภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในระดับยอดเยี่ยมเช่นกันนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าเขาเขียนแต่ละมาตรฐานเขียนยังไงนะคะอ่ามาตรฐานที่หนึ่งนะคะ ในปีที่ผ่านมาพอดีแล้วว่าเราไม่ได้เขียนของกระบวนการแต่สน.แนะนำว่าเราควรเขียนกระบวนการแทรกเข้าไปด้วยนะคะ ว่าเราได้พัฒนาคุณภาพของเด็กเราใช้กระบวนการหรือโครงการกิจกรรมอะไรนะคะ เขียนลงไปก่อนนะคะ และหลังจากนั้นก็เป็นผลการดำเนินงานของแต่ละมาตรฐาน อย่างมาตรฐานที่หนึ่งก็จะบอกถึงว่า ให้เรียงรายประเด็นมาเลยนะคะว่า นักเรียนเราร้อยละเท่าไหร่ นะคะนี่คือผลการประเมินเด็กร้อยละเท่าไหร่นะคะ ที่ทำอะไรได้หรือมีอะไรยังไงได้นะคะตามประเด็นการพิจารณาให้ครบทุกประเด็น อย่าง ถ้าตาม ประเด็นพิจารณาหลักของมาตรฐานประถมวัยจะมีอยู่สี่ประเด็นหลักคือพัฒนาการด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา แต่ถ้าเมื่อเราพิจารณาดูเกณฑ์การพิจารณาภายในของเรานะคะจะมีคำว่าถ้าเรามีเราอยากได้คุณภาพมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องกำหนด ต้องมีโครงการกิจกรรมที่ใช้ในการพัฒนาแล้วก็การมีส่วนร่วมสำหรับโรงเรียนบ้านม่วงสามปีนะคะเขาก็ได้กำหนด มาเป็น หนึ่งประเด็นในมาตรฐานของเขาเลยนะคะก็คือว่ามีการจัดประสบการณ์เรียนรู้ตามหลักสูตรและมีแผนงานโครงการ กิจกรรมในการพัฒนาเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และหนึ่งและก็ข้อหกก็คือ การมีส่วนร่วม นะคะของครอบครัวชุมชน ตรงนี้นะคะในการพัฒนาเด็ก ตรงนี้จากการประเมินภายนอกที่ผ่านมานะคะสมศ.ได้ชมนะคะว่าการกำหนดลงมาในประเด็นพิจารณาเลยเนี่ยทำให้การทำงานของโรงเรียนชัดเจนนะคะการพัฒนาโรงเรียนชัดเจนมากยิ่งขึ้นการประเมินก็ชัดมากขึ้นนะคะ หลังจากผลการประเมินตามประเด็นเสร็จแล้วนะคะก็สมเห็น จะเห็นว่าเขาก็นำเสนอ รางวัลของ ที่ด้านผู้เรียนได้รับ นะคะ หลังจากนั้นก็นำเสนอจุดเด่นจุดควรพัฒนาแล้วก็แผนพัฒนา ที่ทำให้สูงขึ้น จะเห็นว่าสิ่งที่ อยากจะเน้นย้ำนะคะคือ จุดควรพัฒนากับแผนพัฒนาเนี่ย จะต้องมีความสัมพันธ์กัน นะคะเช่นเราเห็นว่าโรงเรียนเนี่ยเขาจัดกิจกรรมด้านส่งเสริมสติปัญญา ให้กับเด็กในการเตรียมความพร้อมตรงเนี้ยเขาถือว่าเป็นจุดที่ควรพัฒนา นะคะเพราะฉะนั้นแผนงานโครงการเขาเนี่ยก็ถึงมีแผนงานที่บอกว่าเขาจะจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ด้านสติปัญญาให้กับเด็กชั้นอนุบาลสาม นะคะแล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆของสิ่งที่จะทำนะคะ แล้วก็แผนงานที่สองเขาก็คือจะจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ด้านความมีระเบียบวินัยให้เด็กเรียนรู้เรื่องระเบียบวินัยข้อตกลงร่วมกันอันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้ นำไปสู่การที่เด็กมีวินัยต่อไปนะคะนี่คือลักษณะของการนำเสนอ มาตรฐานที่หนึ่งนะคะมาดูนิดนึงมาตรฐานด้านกระบวนการบริหารนะคะ หลังจากบอกระดับคุณภาพเสร็จแล้วเนี่ย ก็ เป็น กระบวนการพัฒนานะคะ ก็คือเขียนให้เห็นภาพเลยค่ะว่า ใช้วิธีการบริหารแบบไหน อย่างตรงนี้เขาก็บอกเลยนะคะว่าเขาใช้ยุทธศาสตร์เก้าสนะคะ แล้วก็ มีวิธีการดำเนินงานทำอะไรยังไง เรื่องไล่ไปตามประเด็นการพิจารณา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเริ่มมีเรื่องหลักสูตรเรื่องอะไรใช่ไหมคะ เขียนให้เห็นว่าเราดำเนินการเราทำอะไรยังไง นะคะ หลังจากนั้นก็คือ ผลการดำเนินงานเขียน ออกมาทีละประเด็น มาตรฐานที่สอง มาตรฐานที่สองเนี่ยก็คือ จะตาม ประเด็น นะคะ จะตามประเด็นเลย ซึ่งการเขียนตรงนี้มาตรฐานที่สองจะแตกต่างจากมาตรฐานที่หนึ่งกับสามเหมือนที่สนว่าเมื่อกี้ เพราะว่ามาตรฐานที่สองจะเขียนในเชิงของคุณภาพ เพราะฉะนั้นพอทำเสร็จมีอะไรเกิดขึ้นล่ะ มีหลักสูตรก็เขียนว่ามีหลักสูตร ก็จะ มีครูครบชั้นก็บอกไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ ก็ บอกไปนะคะ เป็น เป็นในเชิงของการบรรยายเห็นภาพว่าเราทำแล้วเราได้อะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็มีรางวัล นะคะ เป็นข้อจุดเด่นจุด ควรพัฒนาแล้วก็แผนพัฒนาที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ หลังจากนั้นก็มาตรฐานที่สามต่อ นะคะ เช่นกันนะคะ ก็คือมีกระบวนการพัฒนา เรียงตามเขียนเป็นตรงนี้เขาเขียนเป็นความเรียงใช่ไหมคะ แต่เขียน ให้ครบทุกประเด็นการพิจารณาว่าทำอะไรนะคะ แล้วก็บอกผล ผลของการเขียนมาตรฐานก็ต้องเกริ่นด้วยว่าครูร้อยละเท่าไหร่นะคะ ที่ทำตามประเด็นพิจารณานั้นได้ แล้วก็ต่อด้วยนะคะว่าเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ที่เท่าไหร่ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ ทุกประเด็นการพิจารณาทุกมาตรฐานต้องมีคำนี้ลงไปด้วยนะคะว่า เราทำไปแล้วผลเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหม นะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากนั้นก็บอกจุดเด่นจุดควรพัฒนาแล้วก็แผนพัฒน์ สำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐานก็เช่นกันนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบเดียวกัน คราวนี้เรามีมาสนมีตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ ในรูปแบบของตารางค่ะ อ่า ลักษณะของตารางนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ การนำเสนอในรูปแบบของตาราง ตรงนี้เสนอแนะสำหรับโรงเรียนที่กลัวหลุดนะคะ ด้วยที่ว่า ปีที่ผ่านมาสนได้ตรวจ อ่าแล้วก็ตรวจเช็คดูการความเรียบร้อยของการเขียน SAR เนี่ย ก็พบว่าโรงเรียนบางโรงที่เขียนในลักษณะของความเรียง มักจะหลุดประเด็นการพิจารณาตามมาตรฐานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานำมาเขียน ใน รูปของ ตารางแบบนี้ มันจะช่วยได้เยอะมากนะคะเราก็มันลายทีละประเด็นพิจารณาเลยว่าประเด็นนี้เรา พัฒนายังไงและผลออกมาเป็นยังไง นะคะก็จะตรงๆกันแบบนี้เลยนะคะก็จะง่าย แนะนำสำหรับโรงเรียนที่ ดูทำทำแล้วดูแล้วไม่ยุ่งยากนะคะก็ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะง่ายนะคะ ก็จะง่ายอ่าแล้วก็มีบางบางโรงเรียนบอกว่า อยากอยากมีกราฟเพื่อความสวยงามได้ไหมคะอย่างนี้นะคะก็สามารถทำได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง นะคะคือ ประเด็นเดียวกันกับที่ตารางเมื่อกี้ใช่ไหมคะแทนที่เราจะเป็นตัวหนังสือล้วนๆเนี่ยบางโรงเรียนเขาก็สามารถนำเสนอในลักษณะของกราฟ ตามประเด็นการพิจารณาของโรงเรียนตนเองได้นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงส่วนนี้นะคะ ก็หวังว่าการจัดทำ SAR ของโรงเรียน ก็คงจะเห็นแนวนะคะเห็นแนวเห็นตัวอย่างในการจัดทำไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะคะสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ต้องต้องต้องเน้นย้ำกันก็คือ ต้องเขียนสะท้อนสิ่งที่โรงเรียนทำอะไรแล้วผลเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สน. Chuleekorn ก็ ขอมอบ คลิป สำหรับการจัดทำ SAR ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็จะพยายามจัดทำคลิป สำหรับคุณครูสำหรับโรงเรียนในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในหรือดำเนินงานอื่นๆเนี่ยครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ